ปีศาจแดงขุนค้อนเสริมทีมละ 2 สิงห์บลูปิดดีลเพิ่มอีก 1 ตลาดนักเตะ 11 สิงหาคม เริ่มที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงคว้าตัวมาไทเดลิกเซนเตอร์แบ็กชาวดัชวัย 24 ปี จากไบเยิร์นมิวนิกในราคา 38.7 บวก 4.3 ล้านปอนด์ และปีศาจแดงยังพ่วงปิดดีลนัสเลียมาซาอุยแบ็กขวาทีมชาติโมร็อกโกวัย 26 ปี จากเสือใต้อีกคน ในราคา 12.9 บวก 4.3 ล้านปอนด์ โดยทั้งคู่จะเซ็นสัญญากันแบบ 5+1 ปี เวสต์แฮมยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงคว้าตัว อารอน วันบิสซาก้า แบ็กขวาชาวอังกฤษเดียคองโกวัย 26 ปี จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในราคา 15 ล้านปอนด์ และขุนค้อนก็ยังปิดดีลชองแคลร์โตดิโบ เซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสวัย 24 ปี จากนิส ด้วยสัญญายืมตัว 1 ฤดูกาล บวกเงื่อนไขซื้อขาดในราคา 34 ล้านปอนด์ เชลซีบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเปโดเนโต ตัวลูกทีมชาติโปรตุเกสวัย 24 ปี จากวูฟแฮมตันในราคา 60 บวก 3 ล้านยูโร โดยจะเซ็นสัญญายาวกันแบบ 5+1 ปี และมิดเดิลสโบรปิดดิลไมก้าฮามิงตัน ปีกซ้ายสัญชาติอังกฤษวัย 20 ปี จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในราคา 4.1 ล้านยูโร โดยจะเซ็นสัญญากันจนถึงปี 2028 และที่กำลังเจรจากันอยู่นั้น มีโบรุสเซียดอร์ทมุนด์บรรลุสัญญาส่วนตัวกับแม็กซิมิเลียนไบเออร์กองหน้าดาวรุ่งทีมชาติเยอรมันวัย 21 ปีเรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงแค่ค่าตัวที่ออฟเฟนไมน์ยังเรียกสูงถึง 50 ล้านยูโร ยูเวนตุสแสดงความสนใจที่จะคว้าตัวลาฮิมสเตอร์ลิงของเชลซีมาร่วมทัพ โดยตัวลูกจอมพลิ้วชาวอังกฤษวัย 29 ปี มีค่าตัวประเมินอยู่ที่ 35 ล้านยูโร แลนได้ยื่นข้อเสนอ 10 ล้านยูโร บวกส่วนแบ่ง 25% จากการขายครั้งต่อไป เพื่อขอซื้อตัว มิคายิล ฟาเย กองหลังชาวเซเนกัลวัย 20 ปี จากสโมสรบาร์เซโลนามาร่วมทัพ และเจ้าบุญทุ่มเตรียมรับข้อเสนอ 10 ล้านยูโร เพื่อเป็นค่าตัวของอูเลียน อาราโค แบ็คขวาชาวโคลัมเบียวัย 22 ปี จากบอร์นมัธ โดยอยู่ในขั้นตอนการเจรจาเงื่อนไขส่วนตัว